แต่ละวงเนี่ยเขาจะเตรียมเพลงมา3เพลงนะครับสำหรับท่านที่กำลังเข้าชมใหม่ๆนะครับเพิ่งเกาะรั้วดูตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็จะแจ้งบอกก่อนว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยนะครับใน3เพลงนี้จะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับตูนครับ
ในเพลงแรกครับจะเป็นเพลงเร็วเนาะ
เร็ว
ก็เพลงที่สองจะเป็นช้าเพลงที่สามก็จะเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นใหม่ก็คือ
ช้า
cover นั่นเอง
cover
cover
เวลาเรา ไปดูเขาเต้น cover เกาหลีกันคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่า
คล้ายๆ cover คือการทำให้เกือบเหมือน
เกือบเหมือนแต่ว่าก็ต้องมีเอกลักษณ์ส่วนตัวด้วยนะครับ
ใช่ แตกต่างหน่อยเอกลักษณ์ดึงเอกลักษณ์ของวงนะฮะออกมา
ใช่ครับ
ก็
คณะกรรมการใส่แว่นไปแล้วคนหนึ่ง
แสบตา นะ
วงต่อไปเป็นวงอะไรครับ
ลุมพินีครับเดี๋ยวจะมี
ลุมพินี
นวมขึ้นให้ใส่กัน
อ๋อเป็นค่ายมวยเหรอครับอ๋อเป็นสนามมวยลุมพินี
ใช่ครับ เขาบอกว่ายังไงนะ เล่นดนตรีไม่รุ่ง
ตอนเล่นดนตรีไม่รุ่งนะไปตีมวยดีกว่า
อย่างนี้ไม่รุ่งเลยครับเข้าที่5แล้วเข้า5วงสุดท้ายนะครับของการประกวด RMUTL Music Award
ครับ
ครั้งที่1เนาะ
สำหรับผู้ที่ชนะเลิศในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่เราก็คือภาคพายัพเชียงใหม่ไปแข่งระดับ
ใช่ ได้
6 เขตพื้นที่อีกทีหนึ่งแล้วเราจะคัด6เขตพื้นที่เนี่ยนะครับได้ตัวแทนของล้านนาไปแข่งอีกทีหนึ่งที่ธัญบุรี
ครับ ของประเทศเลยเนาะ
ของประเทศเลยนะครับ
ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากนะครับก็เป็นตัวแทนของมหาลัยเนาะ
มากนะครับ ครับ
โอเคครับคนเริ่มเยอะแล้วนะขอเสียงหน่อยเร็ว ว้าว
ทำไมต้องขอเสียงหน่อยเร็วอ่ะขอเสียงหน่อยช้าได้ไหม
ได้ครับลองพูดดูครับ
อ๋อ ไม่เอาดีกว่าไม่หา
นั่นไง
ขอเสียงเทคคอมหน่อยได้ไหม
นั่นไง
เห็นไหมต้องขอเสียงเทคคอมขอเสียงบริหารธุรกิจได้ไหมครับ วิศวะนะครับวิศวะ เดี๋
ท่องเที่ยวครับ
ยว ท่องเที่ยวมีด้วยเหรอ
ท่องเที่ยวอ่ะท่องเที่ยวขอเสียงหน่อย สองคน
จีด
สองคน
ศิลปกรรมมีไหมครับศิลปกรรม
ว้าวว้าวว้าว
สถาปัตยกรรม เย่ อยู่นี่ข้างหน้านี่
อยาก
พร้อมหรือยังครับ
ครับ
ยังนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
สังเกต